อาร์เซน่อลคว้าผู้เล่นรายแรกที่เป็นนักเตะใหม่ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังปิดดีลกับริคคาร์โด้ คาลาฟิโอรี่กองหลังชาวอิตาลีได้สำเร็จซึ่งเชื่อว่าพวกเขาไม่น่าจะหยุดอยู่แค่นั้นในการเสริมทัพทีมของมิเกล อาร์เตต้าเกือบจะโค่นแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อีกครั้งนะครับแต่ก็ยังไม่สำเร็จซึ่งแน่นอนว่าพวกเขานั้นจะยังคงสู้ต่อไปในซีซั่นนี้และหากจะทำแบบนั้นได้มันก็จะเป็นจะต้องมีผู้เล่นหน้าใหม่เพิ่มขึ้นนะครับหลังจากเสริมแนวรับด้วยคาลาฟิโอรี่เป็นที่เข้าใจกันว่าอาร์เตต้าอาจจะต้องการกองกลางคนใหม่และกองหน้าอีกคนเข้ามาโดยที่เส้นตายการซื้อนักเตะในซัมเมอร์นี้เหลืออีกเพียงแค่1เดือนเท่านั้นเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะครับที่อาร์เซน่อลจะต้องทำงานในจุดนี้แล้วใครดีล่ะที่พวกเขาจะควรนำเข้ามาเพื่อเสริมความแข็งแกร่งของทีมวันนี้เราได้หยิบเป้าหมายที่น่าสนใจของทัพปืนใหญ่มาส่วนหนึ่งให้ได้ดูกันนะครับ 1. มิเกล เมริโน การเสริมกำลังในแดนกลางถือเป็นเรื่องสำคัญสำหรับอาร์เซนอลในการก้าวเข้าสู่ฤดูกาลใหม่นะครับและด้วยวัย 28 ปีของมิเกล เมริโนถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับพวกเขาไม่น้อยเลยและอาจจะเป็นผู้เล่นที่สามารถเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ได้นะครับแม้ว่านักเตะทีมชาติสเปนรายนี้จะมีโปรไฟล์ที่แตกต่างจากเป้าหมายปกติทั่วไปของอาร์เซนอลที่เน้นแข้งอายุน้อยเป็นหลักแต่เขาน่าจะนำประสบการณ์อันล้ำค่ามาสู่ทีมของอาร์เตต้ารวมถึงประสบการณ์จากการคว้าแชมป์ยูโร 2024 ที่ผ่านมาขณะนี้เมริโนอยู่ในช่วงท้ายของสัญญากับเรอัลโซเซดัดและคาดว่าอาร์เซนอลจะยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวผู้เล่นรายนี้ในเวลาอันใกล้ 2. นิโก้ วิลเลียมส์ เช่นเดียวกันกับเมริโน่นะครับด้านนิโก้ วิลเลียมส์สร้างความประทับใจอย่างมากในศึกยูโร 2024 ที่ผ่านมาและอาร์เซนอลเองก็ต้องการเขามาร่วมทีมเพื่อมาเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมนั่นแหละครับเดอะกันเนอร์กำลังมองหาผู้เล่นแนวรุกเสริมและวิลเลียมส์ในวัย 22 ปีก็เหมาะสมกับตำแหน่งนั้นนะครับอย่างไรก็ตามเขาเป็นผู้เล่นที่หลายๆทีมต้องการตัวบาร์เซโลนาเองก็จับตามองดาวเตะของแอตเลติกบิลเบาเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเชื่อว่าเขาน่าจะอยู่ต่อในลาลิกาสเปนไม่ว่าวิลเลียมส์จะต้องการอยู่ในสเปนต่อหรือไม่อาร์เซนอลน่าจะทดลองทดสอบด้วยการยื่นข้อเสนอที่น่าดึงดูดใจในอีกไม่กี่สัปดาห์จากนี้เพื่อให้เป็นดาวเด่นของทีมในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแบบเต็มตัว 3. วิคเตอร์ โยเกเรส อาร์เซนอลพลาดการคว้าตัวเบนจามิน เซโก้ไปเมื่อช่วงต้นฤดูร้อนนี้แต่ถ้าหากอาร์เตต้าตัดสินใจต้องการกองหน้าหมายเลข 9 คนใหม่โยเกเรสก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวอดีตกองหน้าของโคเวนทรีมีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนับตั้งแต่มาอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วและตกเป็นข่าวกับอาร์เซนอลมาตลอดในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาโยเกเรสยิงไป 43 ประตูจาก 50 นัดในฤดูกาลที่แล้วและน่าจะมีค่าตัวอย่างน้อย 80 ล้านปอนด์แต่ถ้าหากอาร์เตต้าตัดสินใจว่าจะต้องการกองหน้าคนใหม่นักเตะรายนี้ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมไม่น้อยเลยทีเดียว 4. แดน เบนท์ลี่ย์ ดาบิด รายากลายเป็นผู้เล่นของอาร์เซนอลอย่างเป็นทางการเพราะนี่คือการเซ็นสัญญานักเตะใหม่คนแรกของอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแท้จริงแต่เท่านั้นอาจจะยังไม่พอนะครับเพราะอารอน แรมสเดลต้องการจะย้ายออกจากทีมไปนั่นทำให้พวกเขาได้มองไปที่เบนลี่ที่เหลือสัญญากับวูฟแฮมตันอีกเพียงแค่ปีเดียวการเจรจาเกี่ยวกับข้อตกลงสำหรับผู้รักษาประตูวัย 31 ปีรายนี้ยังคงดำเนินต่อไปและหากอาร์เซนอลต้องการตัวเขาจริงข้อตกลงก็ไม่น่าจะยากเกินไปนะครับแต่ข้อเสนอเริ่มต้นของพวกเขาอยู่ที่ 50,000 ปอนด์ทำให้วูฟนั้นค่อนข้างจะตกใจนะครับพวกเขาประเมินมูลค่าผู้เล่นเอาไว้ที่1ล้านปอนด์และยังต้องรอดูว่าอาร์เซนอลนั้นจะเต็มใจจ่ายเงินจำนวนดังกล่าวเพื่อดึงอดีตผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดและบริสตอลซิตี้รายนี้อย่างจริงจังหรือไม่และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax